เวลาเลือกน้ำมัน key หลักเลยคือเลือกที่มีโอเมก้า 9 เยอะๆโอเมก้า 9 เนี่ยมันเป็นตัวดี
คือจำง่ายๆโอเมก้า3 6 9 6เนี่ยจำง่ายๆว่า 6 6ขมำ
ไม่ดี
อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะฮะ6เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีแต่3กับ9เนี่ยดีซึ่ง9เนี่ยให้เลือกเป็น priority อันดับแรกไว้ก่อนเลย
3เนี่ยมันได้จากปลาไงมันอยู่ในปลาอยู่แล้วมันน้อย3เนี่ยไปเอาจากปลาซะ
โอเค แต่9 เราขาด
แต่ 9 เนี่ยคือ9มันดีเพราะฉะนั้นจะเลือกน้ำมันเนี่ยให้เลือกน้ำมันที่มันมีโอเมก้า 9 เยอะๆ
และถ้าน้ำมันแบบที่เรากินเสริมเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
ถ้าจะกินเสริมนะเอาให้ง่ายอันดับที่1ต้องกิน fish oil เสริมก่อนกินโอเมก้า 3 ก่อนเพราะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยต้องได้จากภายนอกเท่านั้นร่างกายเราสร้างโอเมก้า 3 ด้วยตัวเองไม่ได้ต้องกินโอเมก้า 3 เป็น priority ก่อน
เดี๋ยวนะครับคุณหมอยังมีคนสงสัยน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลามันไม่ใช่สิ่งเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่สิ่งเดียวกันน้ำมันตับปลามันจะมีอย่างอื่นติดมาด้วยมีวิตามิน A มีอะไรติดมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการโอเมก้า
อ๋อ
3 เรากิน fish oil น้ำมันปลาซึ่ง
โอเค
key หลักของการเลือก fish oil เนี่ยเลือกให้มี EPA เกินกว่า 50% ขึ้นไป
EPA เกินกว่า 50%
คืองี้สมมุติว่าคุณมีปัญหานี้นะให้ไปกิน EPA ประมาณ 1,000 ไปหาน้ำมันปลาในท้องตลาดโดยมากแล้วมี EPA ต่อเม็ดนะ 1,000 มิลลิกรัมมี EPA อยู่ 180 ไปกิน 6 เม็ดต่อวันมันได้ไขมันที่มันไม่ดีพวกนั้นโดยมากมันก็จะเป็นไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ติดมาเนี่ยคือมันไม่คุ้มนึกออกไหมไอ้พวกไปกินแล้วเหมือนมีสัดส่วนของดีอยู่น้อยๆอ่ะไอ้ที่เหลือมันเป็น oil ที่มันไม่จำเป็นต้องกินเพราะฉะนั้น1 fish oil อันดับที่2กินน้ำมันมะกอก extra virgin จบแล้ว
น้ำมันมะกอก
ไม่ต้องไปสรรหาน้ำมันอะโวคาโดอะไรให้มันยากนึกออกไหมกินแค่นั้นแหละ